USS Saratoga CV หกสิบ คือหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินระดับตำนานของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือขนาดยักษ์ที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความเร็วและประสบการณ์จากสงครามเย็นจนถึงยุคปัจจุบัน แม้จะปลดประจำการไปแล้วแต่ชื่อ Saratoga ยังคงดังก้องในหน้าประวัติศาสตร์นาวี ด้วยบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการหลายสมรภูมิ และการเป็นหนึ่งในเรือคลาส Forrestal ที่ผลักดันศักยภาพของกองเรือสหรัฐอเมริกา ในทศวรรษอันดุเดือดของโลก ด้วยขนาดลำเรือยาวกว่า หนึ่งพัน ฟุต Saratoga คือสนามบินลอยน้ำที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง กลไกขับเคลื่อนกังหันแก๊สและระบบพลังงานขนาดใหญ่สามารถสร้างความเร็วกว่า สามสิบ นอตแม้มีน้ำหนักมากกว่า แปดหมื่น ตันก็ตามความคล่องตัวระดับนี้ทำให้เรือลำนี้กลายเป็นกำลังหลักของกองเรือบรรทุกเครื่องบินในยุคสงครามเย็น ที่ต้องพร้อมตอบโต้ทุกสถานการณ์ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติก เมดิเตอร์เรเนียน และอ่าวเปอร์เซีย ดาดฟ้าบินของ Saratoga คือหัวใจหลักของพลังการรบสามารถรองรับเครื่องบินรบหลายรูปแบบ ตั้งแต่ F สี่ Phantom II A หก Intruder A เจ็ด Corsair II ไปจนถึง F สิบสี่ Tomcat ที่โด่งดังตัวเครื่องบินเหล่านี้สร้างกำลังอำนาจทางอากาศอันแข็งแกร่งให้กับเรือ พร้อมระบบคาทาพันไอน้ำที่ปล่อยเครื่องบินขึ้นด้วยแรงดันมหาศาลในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เสียงกึกก้องขององค์การปล่อยเครื่องรบทุกครั้งคือสัญลักษณ์ของ Saratoga ที่ลูกเรือไม่มีวันลืม เรือลำนี้ยังเป็นบ้านลอยน้ำของลูกเรือนับพันนาย ทั้งนักบินช่างซ่อมบำรุงเจ้าหน้าที่สื่อสารและทหารเรือทุกตำแหน่งที่ต้องทำงานประสานกันราวกับเครื่องจักร แม้อยู่กลางทะเลหลายเดือนพวกเขาก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชีวิตบนเรือประกอบด้วยงานที่ไม่มีหยุด ตั้งแต่การเตรียมเครื่องบินการซ่อมระบบเรดาร์การรักษาความปลอดภัยไปจนถึงการจัดการโลจิสติกที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ Saratoga ดำเนินการได้เต็มศักยภาพ ภายในตัวเรือระบบอาวุธป้องกันตัวถูกติดตั้งเพื่อรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบ ตั้งแต่ระบบปืน ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ที่ยิงด้วยความเร็วสูงเพื่อต่อต้านขีปนาวุธ ไปจนถึงระบบต่อต้านเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ Saratoga ถูกออกแบบให้ยืนหยัดได้แม้ในสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุด เรือสามารถปฏิบัติการเป็นแกนกลางของ Carrier Battle Group ร่วมกับเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนและเรือดำน้ำเพื่อสร้างกำลังอำนาจทางทะเลแบบครบวงจร ในช่วงเวลาปฏิบัติหน้าที่ USS Saratoga มีบทบาทสำคัญในหลายภารกิจเช่นการปฏิบัติการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การสนับสนุนปฏิบัติการ Desert Storm และการเผชิญหน้าทางทหารกับกองทัพคู่แข่งในช่วงสงครามเย็น นี่คือเรือที่ถูกส่งไปยังจุดที่สถานการณ์ตึงเครียดที่สุด และได้พิสูจน์ตัวเองในหลายโอกาสว่าเป็นเรือที่ไว้วางใจได้ในยามคับขัน แม้ปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และถูกแยกชิ้นส่วนไปแล้วแต่ชื่อของ Saratoga ยังคงถูกรำลึกถึงโดยทหารเรือและนักประวัติศาสตร์ทั่วโลก เสียงเครื่องยนต์เสียงคาทาพัน และผลงานการรบของมันยังคงตราตรึงในความทรงจำของผู้ที่เคยรับใช้บนเรือลำนี้ Saratoga ไม่เพียงเป็นเรือรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเสียสละและวิวัฒนาการของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา